ภาวะสังคมกับเรื่องของความเครียดในยุคปัจจุบันที่มีผลทำให้คนเกิดอารมณ์ต่างๆนะครับหลวงตา
อ๋อ ห่างจากศาสนา ห่างจากการปฏิบัติธรรม ติดวัตถุ แข่งขันกันวัตถุทั่วโลก แล้วไปแข่งเขาด้วย มันก็เลย เกิดสภาพ ตามไม่ทัน
ครับ
วัตถุ ติดวัตถุไง
อ๋อ
ไม่เข้าใจว่ามนุษย์เนี่ย ต้องการอาหารที่อยู่อาศัยปัจจัยสี่สำคัญ
ครับ
มันต้องเพียงพอเพียง อยู่แบบพอเพียง อยู่แบบชีวิต พอดีพอดีอ่ะ เขามี
อืม
ก็คือเขามีไม่ใช่เรามี เรามีกินมีอยู่ก็พอแล้ว
ครับ
จะไปดิ้นรนมันก็เกิด ดิ้นไม่ทันเขาก็เกิด <laughs> สภาพหลายด้านนะ